สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็จะพามาชม หน่อไม้ไผ่กิมซุงนะคะ หน่อใหญ่ๆนะคะพี่น้อง จริงๆแล้วมันก็ขึ้นตั้ง หลาย หลายเดือนมาแล้วล่ะ มันก็ขึ้นทั้งปีของมันนั่นแหละค่ะ แต่ว่ากูรูก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะ วันนี้ก็จะทำคลิปให้ดูนะคะ ออกเรียงกันเป็นแถวเลยนะคะพี่น้องจ๋านี่ ข้างในนี่ก็มีนะคะ นั่นค่ะ นี่ค่ะ เรียงกันเป็นแถวแถวเลยนะคะพี่น้อง ไผ่กิมซุงสวยๆ แต่วันนี้กูรูก็กินแกงหน่อไม้เหมือนกันแต่ไม่ได้แกงหน่อไผ่กิมซุงนะคะ กูรูแกงหน่อไผ่ซางหม่นนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบนึง หน่อไม้แต่ละอย่างรสชาติก็ไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ สวยงามมาก หน่อใหญ่ๆนะคะพี่น้อง ฝั่งนี้มีเจ็ดหน่อเนาะ เจ็ดหน่อทั้งหน่อนี้แหละ นี่นะคะ ฝั่งนี้มีเจ็ดหน่อมา มีเจ็ดหน่อเจ็ด เขาเรียกว่าอะไรยอดเหรอ เจ็ดหน่อเจ็ดยอด นี่นะคะ สวยงามมากๆนะคะพี่น้องจ้า อันนี้ครูก็เอาหญ้ามาถมมันไว้เนาะ หญ้าที่เราดายหญ้าในสวนเราก็ถมมันไว้นะคะเนี่ย มันก็เลยขึ้นเยอะ จริงๆแล้วมันก็ขึ้นเยอะตั้ง ตั้งหลายเดือนมาแล้วขึ้นตลอดทั้งปีนั่นแหละค่ะครูก็เพิ่งจะได้มาทำคลิปนี่แหละค่ะ ดูหน่อไอ้นั่นมันสิคะ เขาเรียกว่าหน่ออะไรหน่อแขนงมันเนาะ เป็นยอดใหญ่เลยนะคะพี่น้อง สวยๆไหมคะ อ่า ยอดมัน หน่อกิ่งมันเนาะหน่อตากิ่งมัน ใหญ่ๆเลยนะคะพี่น้อง ทางนี้ก็มีนะคะ มันเพิ่งจะขึ้น ตรงนี้ก็มียอดหนึ่ง ยอดหนึ่ง นี่ก็ยอดหนึ่งนะคะ และอันนี้มันยาวแล้ว หน่อนี้มันยาวแล้วนะคะพี่น้อง มันมีรอบต้นมันเลย นี่ค่ะ ตรงนี้ยาวมาก แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ อันนี้ ข้างหลัง ข้างหลังสวนเนาะ หลัง หลังบ้านเนาะ ก็จะมีสวนของชาวบ้านนะคะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะคะพี่น้องจ๋า